สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ชมและพี่ๆโชว์รูมรถยนต์ใช้แล้วทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งในรายการ
ซาร่าน่าฮักเจ้าวิวนะคะ
สาระน่าฮักเจ้า แพรวาค่ะ
ค่ะหายหน้าหายตาเนาะแพรวา
อืมใช
กลับมาเดือนนี้วิวมีข่าวดีมาพร้อมกับข่าวดีเลยก็คือว่า
่ ค่ะ
วันนี้นะวันแรกที่ประเทศไทยของเราอ่ะเปิดประเทศแล้วนะจ๊ะ
อืม อืม
กับมาตรการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
อือฮึ
ก็คือว่าแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขนะหลักๆเลยก็คือว่าเงื่อนไขแรก
อืมอืม ค่ะ
ต้องเป็น นักท่องเที่ยวที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วครบโดสตามเกณฑ์ที่วัคซีนแต่ละชนิดนั้นกำหนด
อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็2คือว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า6ขวบ6ปีอะไรอย่างเงี้ยที่มากับผู้ปกครองอ่ะก็คือสามารถเดินผ่านเข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าคนที่อายุ
ค่ะ อ๋ออืม
ระหว่าง6ถึง18
ค่ะ
ที่มากับผู้ปกครองก็คือต้องตรวจเชื้อโควิดก่อนที่สนามบินภูเก็ตถึงจะเข้ามาได้
อืม อืม
ใช่แล้วก็3คือต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนจากประเทศต้นทางแล้วแต่ว่าวัคซีนที่คุณแพรวาฉีดอ่ะต้องเป็นวัคซีนที่แบบว่าได้ขึ้นทะเบียนกฎหมายของประเทศไทยด้วยนะ
ค่ะ อืม อ๋อ
ใช่ต้องแบบเป็นวัคซีนที่ได้รับมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าได้รับการรองรับจาก
อืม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 
WHO อะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่แล้วก็4ต้องมีการติดตั้งแอปพลิเคชันแจ้งเตือน
ค่ะ อืม
ใช่เวลาสมมติคุณแพรวาไปไหนอะไรเงี้ยก็คือต้องมีแอปพลิเคชันเขาจะได้รู้ไงว่าแบบเราไปไหนมาไหนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ค่ะ
แล้วก็5ถ้าสมมติคุณแพรวาฉีดปุ๊บเรียบร้อยผ่านเข้ามาปั๊บแล้วต้องพักโรงแรมที่ได้มาตรฐานระดับ SHA
อือฮึ
14 คืนก็คือเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบว่าเหมือนมาเที่ยวในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย
อ
แบบว่ามา 2-3 วันไม่ได้นะก็คือต้องแบบ14
ืม
คืนก็คือสมมติพักครบ14
อืม
คืนแล้วปั๊บก็หลังจากนั้นอะแพรวาจะไปเที่ยวไหนก็ได้จังหวัดไหนก็ได้ในประเทศไทยเลย
อืม
ใช่ไม่ต้องอยู่ภูเก็ตก็ได้
ค่ะ
ใช่แล้วก็สุดท้าย6ก็คือต้องรายงานตัวแล้วก็รับการตรวจเชื้อโควิดตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยแล้วก็ถึงจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะคุณแพรวา
อืม อื ม
ใช่ถ้าสมมติอย่าง ใครที่แบบสมมติคนในประเทศอยากไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็ไปเที่ยวได้แต่ว่าต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเหมือนกันแล้วก็มีใบรับรองอะไรอย่างเงี้ยขอเสริมนิดนึงก็คือว่านักท่องเที่ยวที่ว่าจะเข้ามาในไทยอ่ะก็คือต้องเป็นมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำหรือว่าปานกลางด้วยนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นประเทศที่แบบว่าความเสี่ยงสูงแต่ว่ารับวัคซีนแล้วก็ยังมาไม่ได้ใช่
ยังมาไม่ได้อืมก็ดีจะได้แบบเหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกนิดนึงอย่างน้อยก็น่าจะมีคนมาเที่ยวอยู่พอสมควรเนาะพูดถึงการ
อืม ใช่
โควิดตอนเนี้ย
อืม
โควิดมันก็ระบาดขึ้นหนักมากเนาะคือขึ้นทุกวันเลยอะไรอย่างนี้โดยเฉพาะในกทมก็คือกรุงเทพของเรานี่เองเนี่ย เขาก็เลยตอนเนี้ยเขาก็เลยมีมาตรการที่จะแบบว่าเปิด ให้ฉีดแบบว่าจุดตรวจโควิด
อ่า
เชิงรุกมากขึ้นในกรุงเทพเท่านั้นนะนี่แล้วก็จุดตรวจต่างๆเนี่ยก็จะกระจายทั่วกรุงเทพเลยแพรวาก็จะขึ้นให้ทางนี้นะคะทางรูปเลยก็สามารถดูได้เนาะ
ค่ะ อืมค่ะ เห็นว่าขยายถึงวันที่ 4ใช่ป่ะ4กรกฎา
ว่าจุดตรวจมีที่ไหนบ้าง ใช่เขาก็จะขยายถึงวันที่4กรกฎาคมเลยแล้วก็ทุกวันเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เวลา8นาฬิกาเป็นต้นไปนี่
อืมค่ะ
ก็ จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างบางคนอาจจะแบบไปฉีดเฉยๆหรออะไรอย่างงี้บาง สิ่งที่ต้องนำไปเลยก็คือ1บัตรประชาชน
อืมค่ะ
นี่ 2ปากกาส่วนตัวแค่นี้เลยแล้วก็ไปได้ใครที่แบบว่าอยากจะแบบไปหาจุดตรวจโควิดอะไรอย่างเงี้ยมันฟรีนะฟรีด้วยอะไรอย่างงี้ไปเลยได้นะคะเพราะว่ามันครอบคลุมทุกเขตพื้นที่ของกรุงเทพอยู่แล้ว
อืม โหดีกว่าไปเสียเงินเนาะ
ใช
ใช่ไห่ม แล้วยิ่งขยายเวลาอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์นี้ก็ทันใช่ปะ
ใช่ใช่ ใช่ทัน
อ่าค่ะ
อยู่ค่ะ พูดถึงเชื้อโควิดตอนนี้ก็มีดาราท่านหนึ่งติดเชื้อโควิดไปอีกแล้วก็คือ
หุย ใครอ่ะ
พี่โกติอารามบอยของเรานี่เองนี่ล่าสุดก็เหมือนได้มาโพสต์ไทม์ไลน์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะว่าแบบได้ไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็โพสต์เขาเรียกอะไรแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษด้วยที่แบบคนใกล้ชิดเขาอะไรของพี่โกติเนี่ยที่ต้องแบบว่าเสี่ยงไปด้วยอะไรเงี้ยก็ขอโทษลงผ่านอินสตาแกรมของตัวเองเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะก็อยากให้
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
พี่โกติเนี่ยก็อยากให้คนที่ใกล้ชิดหรือว่าแบบได้พบเจออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้รีบไปตรวจโควิดทันทีเลยเนาะมันจะได้แบบเหมือนป้องกันไปเบื้องต้นด้วยแล้วตอนนี้พี่โกติก็เหมือนแบบกักตัวอยู่รักษาอยู่อะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมค่ะ อืม ก็เรียกได้ว่าโอ้โหยอดผู้ติดเชื้อนี่สูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันเลยนะจากเมื่อก่อนแบบหลักพัน1,000ใช่ปะมา3,000ตอนนี้5,000กว่าแล้วนะแพรวา
ใช่ ใช่ ใช่มัน
น่ากลัวมากเลยนะ
ก็ต้องดูกันว่าแบบที่เขาออกมาตรการมาใหม่เนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือ่ว่ายังไงอะไรไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
ใช
ถึงยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็อย่าลืม SMARTSURE นะคะของเราด้วยเนาะเพราะเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงบนท้องถนนนะคะที่จะคอยดูแลพี่ๆตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเถอะเราก็พร้อมที่จะดูแลพี่ๆอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะไม่ว่าจะ
ไม่ว่าจะ
แบตหมดใช่ไหมเราก็ไปจัมแบตให้ถึงที่เลยไหนจะน้ำมันหมดก็ไปเติมน้ำมันให้ด้วย
ใช
มีอะไรอีกยางรั่วใช่ไหมก็ไปซ่อมให้ถึงที่
่ ใช่มีบริการรถยกรถสไลด์ให้อะไรอย่างนี้มีถ้าลืมกุญแจไว้ในรถอะไรอย่างนี้เราก็มีเจ้าหน้าที่ไปเอากุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะ
เอาโห เยอะ ใช่ ใช่ ค่ะ
ไงก็ฝากบริการของ SMARTSURE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ
ค่ะสุดท้ายช่วงคำเมืองวันละคำวันนี้ขอเป็นแบบแนวผลไม้ได้ปะ
ค่ะ ได้
สายแบบ healthy clean clean
เอาสัก
ห้าคำ
ห้าคำแล้วกันเนาะ
อ่าได้ คำนี้เลยแตงโม
บัตเต้านี่
อ่ะ
<laughs> บัตเต้า
ใช่เหรอ
ใช่แตงโมบัตเต้า
อ๋อ <laughs> อะไรอีกสับปะรด
บักขนัด
อ่าขนุน
นะขนุนบะหนุนง่ายๆอันนี้คำง่าย
อ๋อมะหนุนแล้วก็มีอะไรอีกนะมะพร้าว
อันนี้ง่ายเหมือนกันบะเป้า
อ๋อแล้วก็อะไรสุดท้าย
มะละกอ
มะละกอเออส้มตำอยากรู้อะไร
เขาเรียกว่าบักกล้วยเตด
อ๋อเหมือนมะเขือเทศอย่างงี้ป่ะ
นี่ ไม่เหมือน
ไม่เหมือนมันเทศเหมือนกัน
ไม่เหมือน มันเต้เต้เทศๆเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> แต่ความหมายคนละอย่างกันนะ <laughs> ค่ะนี่ก็แบบเอาผลไม้มาฝากบ้างเนาะว่าแบบพอแบบอาจจะไปที่เหนือแล้วเขาเรียกผลไม้เป็นแบบบัตเต้าบักขนาดบักกล้วยเตดเอ๊ะคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเราจะได้รู้
อ๋อ โอเค อาจจะงงเอ๊ะอะไร แต่ว่า คำว่าบ่ามันไม่ได้ใช้แค่น้ำหน้าผลไม้นี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่มัน
เออ บะหมี่แบบใช่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่มันเหมือนแบบ
อ่าได้หลายอย่าง
บะหมี่บะใช่ก็คือไม่มีไม่ใช่อะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าเขาก็เรียกกันได้เหมือนกัน
ไม่ใช่ ค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็
ค่ะ
อย่าลืมเราสองคนนะคะเราจะมา พบกับรายงานข่าวให้พี่ๆทุกๆต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนใช่จะปรับเวลานิดนึงแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะคือเราอัปเดตแบบว่าตามติดทุกสถานการณ์เหมือนเดิมเลย
แล้วก็กลางเดือนของทุกๆเดือนเลยนี่ใช่ ใช่
ทุกอย่างไม่ว่าจะบันเทิงใช่ปะข่าวรอบรู้รอบตัวทั่วไปหรือว่าคำเมืองูใช่ทุกอ่ย่างเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ สายม หรืออะไรตางๆเราก็ มีครบจบที่เดียวที่ช่องของเรานะคะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube Smart Sure หรือว่าติดตามได้ทางแฟนเพจ
ครับผม สมาร์ทชัวร์ Facebook
Facebook Smart Sure เนาะยังไงเราก็
ใช่ เว็บไซต์ก็ได้นะคะแพรวาเว็บไซต์ Smart Sure
ใช่ตอนโอ้เว็บไซต์ก็ได้ใช่ใช่ใช่เว็บไซต์ก็
ใช่
Smart Sure เหมือนกันนะคะยังไงก็ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลย
ใช่หนึ่งไลค์ก็เป็นกำลังใจให้ได้เหมือนกัน
<laughs> ใช่ วิวละหนึ่ง
<laughs> ก็คือกดไลค์ให้ตัวเอง
<laughs> ใช่
ค่ะยังไงวันนี้ก็ขอลาพี่ๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเราจะเอาข่าวอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเค ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย